สวัสดีครับผมต่อเลย EP สามครับ หลังจากเอาลงกระทะแล้วเลยครับนี่ ลงกระทะทอดไปจักข้าวนึงแล้วครับนี่ สเด็ดน้ำมันครับเนี่ย น้ำมันเต็มกระทะเอ้ยพี่น้อง หมูลงหลายๆแหละครับเมื่อกี้นี่ นี่แหละไล่ซ้ำนี่แหละ ที่เห็นเนี่ยครับ จะออกเหลืองเสียงแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ นี่คือ ที่สามคือการ ทอด ร่วนเอาน้ำมันออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ต่อไปไม่ค่าเขาที่เห็นเห็นเห็นบ่ครับ ตากออกครับ สีไหลพองามจังทีแล้วก็ ตากเสด็จน้ำมันครับนี่ เสด็จน้ำมัน เสด็จน้ำมันเสร็จแล้วก็
จากกระโลม
เอามาพักไว้ครับ มาพักไว้ตักมาพักไว้น้ำถาด ตาก พัดลมให้มันเย็นครับให้ ให้มันเย็น เบิ้ง ครับต้องมีความอดทนสูงเนาะพี่น้องเนาะการเฮ็ดแคบหมูนะ พักไว้แล้วครับนี่ยังบ่ทันแล้วเลยครับนี่ต้องทอดซ้ำอีกเด้อครับเนี่ย ทอดอีกซ้ำอีกเทื่อนึงอีกเลย เบิ้งครับเบิ้ง น้ำมันครับส่วนที่ได้น้ำมันเกี่ยว ออกมาเห็นบ่ครับน้ำมันงามเลยครับพี่น้อง
ขายได้อีก
ส่วนน้ำมันนี่ก็ใส่ถุงขายได้อีกครับพี่น้องน้ำมันทุกยอดเลยงามขนาดเลย ใส่ ครับพี่น้อง น้ำมันก็ดิ้นดิ้นออกไว้ มาไหม เหลือ น้ำมันใส่ไหมแล้วก็มาชุดที่สองครับ ชุดที่สองที่เดือน
แห้งเฮาบ่พอเฮาต้องเฮ็ดสองเทื่อของลูกชายมันก็เฮ็ดเทื่อเดียว
แม่มันว่าแห้งบ่พอ
ลูกชายมันร่วมเทื่อเดียวดูซั่น
แห้งผู้หญิงเนาะ คอยเฮ็ดไปเนาะ
เฮาได้เทื่อละน้อย
อ่าชุดที่สองครับผม ลง เจียวให้น้ำมันออกนี่แหละครับหมอคือบางนึงนี่แหละ เนี่ยชุดแรก หมูที่สามโลเลยครับนี่ไล่อยู่ประมาณซ้ำนี่แหละ
อยู่ให้กับทัดนี่เด้
ครับกันไล่กระทะน้ำครับ ครับผม
นี่ก็ต้องเฮ็ดให้มันได้คือกันจั่งซี้ล่ะ
จะล้วนไปนะครับ ใช้เวลาหึงเติบอยู่เลยพี่น้อง มีความอดทนสูงนะครับเฮ็ดแคบหมูเฮาบ่แม่นโรงงานเนาะเฮ็ดอาชีพในครอบในครัวเรือนพี่น้อง ให้พอแต่ไหลขายได้ค่าฟืนค่าไฟบ่ซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ครับผม
แต่ว่าเบิ่งตอนทอดคุณบัดนี้
ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ระบบเสียงรากหญ้ากิตติพงษ์ Music ครับผม EP สามก็ขอปิดคลิปไปซ้ำนี่ครับผม ขอบพระคุณครับ